โอ้ โอ้พากันมาถอดกระจก อ๋อเขาใส่กระจกซิ่งหรือเปล่า ครับครับสวัสดีครับ มาหาดูช่างสิงห์ครับ โอ้ อยู่กันหมดทุกคนเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ ทำไมได้มาอยู่ตัวแถวเนี้ย ทำไมเขาไม่วิ่งดินวะ
ช่างสิงห์บอกว่าเงียบเหงาไม่มีใครคุยด้วย
อ๋อเงียบเหงาเลยอยู่เป็นเพื่อน
นั่นแหละ
โอ้ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ไหนเขาบอกว่าเอาอีกร้อยเที่ยวเมื่อไรจะวิ่ง
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้
ครับ
พรุ่งนี้เอาอีกร้อยเที่ยวก็รถกี่คันล่ะสี่ คนละยี่สิบสามเที่ยวพอดี <laughs> ใช่ไหม
ครับ
เออ อ่ะไอ้สิง
ครับผม
จะพ่นสีแล้วเป่าแก๊สทำไม
ผมจะต้มกาแฟครับ
จะต้มกาแฟ คือว่าเอาใบมาต้มน้ำ
อุ้ยบอกบอกผมก็ถนัด ผมถนัดได้กาแฟ
เอ้ย นี่บอกว่าเงียบเหงาเขาก็เลยจัดเพื่อนมาให้อยู่เลยทีนี้ ทีนี้กลายเป็นความรำคาญแล้ว <laughs> เป็นไง อันนี้พ่นสีแล้ว
ว่าที่พ่นมันนี่เลยครับ
เอาแล้วอันนี่ดิ มันจะเห็นได้นี่นะอันเกียร์นี่นะ
เอา
เกียร์มอเตอร์นี่นะ
เราบอกว่า
ฮะ
พ่นเลย
พ่นเลย
เราบอกว่าไม่เอาดี
มันมันสิมีน้ำมันเติมไปหอดบ่สิพ่นเลยอ่ะ
มึงจะฟังนี่บุ๊บแล้วมึงไหวโป้เลย
บ่ต้องโป้ พ่น
โอ้โป้โป้จังไหนเราอยาก เสียเงินจากค่าเรียกหลายเลยมั้งเราบอกว่าพ่นเลย
เออ อันเจ้าพ่นอยู่นี่บ่ได้บ่
ฮะ
เจ้าพ่นอยู่นี่บ่ได้บ่
พ่นไหน
พ่นสีอ่ะ
ก็พ่นอยู่นี่เลย
ก็เมื่อกี้บอกว่าพ่นเลยว่ะ
โอ้ <laughs>
ไปพ่นยังได้เลยพ่นอยู่นี่แหละ
พ่นอยู่นี่ละ
เออ
เลยรถขึ้นจะไปบ่ฮอด
<laughs>
<laughs> รถเข้าโพด
อันนี้แบบไหน ต้มกาแฟ
ครับผม
เออเขาเอากาแฟซองมาให้แต่
บ่ผมเอามาเอง
เอามาจากบ้านบ่
ครับผม
เออดีแล้วก็พกเอาเองไปซื้อเอาเองซองไม่จักบาทดอก
ขาดบ่ได้เด้
เออ
ต้องกินกาแฟตลอด
นั่นแหละ
มันจังไดดอกบ่กินแล้วมันร่างกายบ่กระชุ่มกระชวย
อืม เออ
สมองสมองก็บ่ค่อยจะสั่งงานปานใด
เดี๋ยว อันนี้พากันมาเช็ครถเตรียมวิ่งงานวะ เนี่ย แต่เวลาเด้อ รถเราสตาร์ทปุ๊บเมฆสตาร์ทด้วย
แมน
เออ รถแมคโครตักดินปั๊บ ตกเลย <laughs> โชเฟอร์แมคโครใส่หัว <laughs> เวลาตักดินปุ๊บฝนตก
เราไม่วิ่งเด็ดจ้า
เออไอตอนเวลาเราไม่วิ่งนี่ดูอะแดดอะ เอาไม่เชื่อลองดูอะพรุ่งพรุ่งนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้เขาจะนัดจะนัดกันออก
โอ้เมฆมาแล้วพุ่นเมฆ
ก็น่าจะพรุ่งนี้ถ้า แต่ไม่รู้ว่าจะถอนมันก่อนหรือว่าจะวิ่งดินก่อน ไปดู
อ๋อ
พี่ใหญ่เขาสั่ง
มันมันของใครมันของใคร
ของตะสุนเนี่ย
ของตะสุนบอกกี่ไร่
นู่นอยู่ตรงข้างทางพอดีไหมที่ต้น
อ่าอ่ากี่ไร่นั่นน่ะ
ไม่รู้ว่ากี่ไร
เขาใส่รถ
สิบมั้ง
ใส่รถไปขายเอง
ครับ
ขายไหนอะเอี่ยมเฮงบ่
ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน
เอี่ยมเฮงแล้วราคาดีเนาะ
ทำไมไม่ไปลงแป้ง
<laughs> ที่เขาพูดก็พูดโรงแป้งนี่แล้ว
เอ้ย เต้แม่นบอก
แต่แป้งเขาว่าถ้าไม่มีแป้งมันก็ถูกเหมือนเดิม
ถ้าถ้าถ้าไปตรงนั้นแพงดิ
ไหนก็ลองไปดู
มันก็แพงกว่าอยู่ขายนอก
บางที เออแต่ส่วนมากฝนตกแล้วมันไม่ค่อยมีแป้งนะ
โมเมนหรอ
ไม่เกี่ยวป่ะ
มันเกี่ยวกับอายุของมัน
เกี่ยวกับอายุป่ะ
ลองขวบหนึ่งมึงวะ
อ๋อใช่ไหม
สองขวบหนึ่งมึง
รถห้าคันพอพอเต็มไหมเนาะ
แป้งดีเลยเหรอ
อะไรรถห้าคันมันนะ
นั่นแหละ
โอ้อันนั้นเป็นร้อยไร่แล้วมั้ง <laughs> ใส่คอกง่ายกันคันละสิบตันคันละสิบตันนะนะ
มีรถมีรถอยู่ห้าคันว่าจะเอาไปให้หมดเลย
โอ้ สงสารคนขุดเถอะมันจะขุดได้ไหมล่ะยี่สิบตันน่ะต่อวันน่ะ
โอ้ไม่โคสองตัวเนาะ
<laughs> เออ
เราตักใส่ไปเลย
โอ้ทุกวันนี้เขามีไอ้มีรถไถนะโอ้รถไถมันก็ไม่พอได้แล้วยี่สิบตันต่อวัน
ยากยี่สิบตัน
นั่นเนี่ย
นอกจากมันหัวดีๆแล้ว
อืม
หนักได้
แล้วนั่นถอดกระจกลงมาทำไมได้ลืมนะขับเหยียบได้น่ะนะ
เขาลองดู
อ๋อลองดู ใส่กระจกแต่งแล้วจะไอ้กระจกนั่นน่ะขายต่อไป
เราลองดูเฉย
<laughs> เออ จะเอาไปใส่ไอ้หัวตอนเดียวนั่น นั่นแหละจะได้มีเลทกับเขามั่ง
อืมเดมอนมองไม่ถนัด
ๆลูกน้องไปไหนแล้วนี่
ฮะ
ลูกน้องนะ
บอกว่าห้ามไปวิ่งกับใครเด็ดขาดเลยจอดล้างเลย จอดล้างอยู่บ้านนั่นนะ เดี๋ยวได้เงินก่อนจะไปซื้อกรองให้ไอตอนนั้นจะไปซื้อกรองให้ดันไปเปลี่ยนอย่าง วิ่งรถกับเสียศูนย์วิ่งรถวิ่ง เอา ทำอะไรข้างบนหัวช่างสิงห์ ทำอะไรอ่ะ
เอายังมันหนุนสีมันจะพูดถึง
ฮะ
เอายังมันหนุนไว้เดี๋ยวสีมันจะพ่นไปพูดถึง
สีมันถือบ่ อันนี้เขาไปซื้ออันรองพื้นมาถูกต้องแล้วบ่
ครับ
ถูกแล้ว
อันนี้ลงพื้นของสีโป้
รองพื้นสีโป๊ะ
พื้นแบบว่าโป้เซ็ตคัดเซ็ตนี่สินะ
ก็เลยจัดการพ่นไปเลย
เพิ่นว่าให้พ่นสีจริงเลย
พ่นเลย
ก็เลยตามเล่าแหละตามเจ้าของใจเจ้าของรถ
เออ เออ
ลอยเลยแล้วก็บ่อยเก็บอืม
อะไรนะเขาบอกอะไรนะ
แต่ว่าห้อยห้อยก็บ่อยเก็บก็
บอ
พ่นเลย
พ่นเลย
รถแกไม่ได้วิ่ง
เออ
จอดตัว
ไม่ถ้าพูดจริงๆนี่ พูดจริงๆเอาไว้ส่งนั่นส่งนี้เนาะรถขนาดนี้
ก็ก็แกทำเผื่อลงบ่อตอนหน้าแล้งเหรอ แกพูดอย่างนั้นนะ
<laughs> ส่ง ส่งน้ำมัน
ใช่ส่งน้ำมันส่งน้ำส่งอะไร
เออ ส่งน้ำมัน
ส่งข้าวส่งอะไรลูกน้อง
เออ
เน้นส่งเหล้าส่งเบียร์
เบาะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ส่งอย่างอื่นไม่ค่อยได้ป่ะต้องส่งเหล้าส่งเบียร์อย่างเดียว
ส่งเหล้าส่งเบียร์ กับข้าวลูกน้อง
เนี่ยรถขนาดเนี้ยสวยงามเลยถ้าเป็นสี่ล้ออะยังยิ่งยิ่งยิ่งแจ๋วเลย
ถ้าเป็นผมเป็นลูกน้องผมก็อยากขี่แต่คันนี้แหละ
ไม่มันมันถ้าเป็นสี่ล้ออ่ะแต่งดีๆ
คล่องดีใช่ไหม
ใช่ เป็นแล้วก็ส่งนั่นส่งนี้
ขี่เพราะ มันคล่องดีเลยขี่
นั่นแหละ
เว้ยแต่พอไล่พอเวอร์คล่องได้หรือผมว่า
เออ
มวนวันขนาดเลย
<laughs> อืมอันนี้เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนเป็น power ก็ได้อืม
ของแก power พอเยอะ
power
แต่ว่า ถ้าขับไปนานๆมันก็ชินเนี่ยเหมือนรถผมน่ะ
นั่นแหละ power ไม่ power
power ก็ยังมวนเลยแหละ
เออ
เฝ้าสาวขนาดเลย <laughs> มวนกุ๊บ
<laughs> และนั่นทำไมเช็ดออกก่อนบ่
เช็ดไอ้ละอองสีครับ
เช็ดแล้วก็ค่อยพ่นสีจริง
ครับก็ไม่จริงก็ต้องลูบน้ำบนบ่ต้องลูบแล้ว แต่ว่าเวาดีก็เซ็ตเซ็ตเอาเลยพ่นเลย
อ๋อไอ้รูปแบบไหนเอากระดาษทรายนะ
ครับลูบให้มันเนียนนู่นแหล้ว
อ๋อ
มันค่อยสีมันก็จะออกมาเนียน
อย่างนี้แล้วมันจะทนดีเนาะ
<laughs> แต่แกบอกไม่ไม่ลูบก็จัดไปเลย
<laughs> ไม่รูปหรอก
ตามเจ้าของรถ
ตามตามตามใจเจ้าของ
ครับ แต่ว่าหลักการผมมันไม่ใช่อย่างนี้เลย
เออดีแล้วแหละ
แต่ว่าแกให้ทำอย่างนี้ก็ทำตามใจเจ้าของรถ
อืม ตามใจเจ้าของรถ
แกก็จะรู้อยู่แกนั่นแกแหละ
อืม
ว่าจะเอาดีไม่เอาดีใช่ไหมล่ะ
เนี่ยเนี่ยใช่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 
แต่เราถ้าจะเอาดีเราไม่ทำอย่างนี้เลย
อืม <laughs> โอ้ยป่านนี้เขาโปจน โปขัดจนสวยนั่นแหละจนไม่มีรอยบุบบิบ
อันนี้กี่วันเองมากี่วันนี่จะได้พ่นเลย
เออนั่นแหละดีเนาะ
ห้าวันเองนี่นี่
เออ
จะได้พ่นเหรอ
อันนี้ช่าง
นี่จะบอกต้องพ่นสีเสร็จนะ
อืม อันนี้ช่างสิงห์ก็กำลังเช็ดแล้วก็จะพ่นสีจริงนะครับ
จะพ่นเลยแล้ว
วันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้ก็พ่นเสร็จแล้วครับ
นี่แล้วที่ผมเช็ดเสร็จผมพ่นเลย
น่พ่นสีจริงพ่นสีอะไรอ่ะ
เพราะว่าถ้าไม่เช็ดนี่มันไม่ละอองไง
เขาเอาสีอะไรอ่ะ
สีขาวครับ
สีขาว ขาวทั้งหัวเลยบ่
ครับแต่ว่าผมจะลองดำไอ้ตุนหัวเหลืองก่อน เดี๋ยวมันจะขึ้นเหมือน ประตู ไอ้ไอ้นั่นนะ
<laughs>
เพราะมันเป็นสีขาวอยู่
เออเออเอออ่ะ
มันขึ้นเหลืองขึ้นมาแก้อีก
เออ
เพราะมันสีเหลือง
นั่นแหละ
กันไว้
อ่ะ เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ถ้าเรามักง่ายเดี๋ยวมันจะแห้ง
วันนี้ช่างสิงห์ก็จะพ่นสีแล้วมาดูก็ เอา กาแฟคาราบาวมาฝาก
ได้ระวังตอน
<laughs> ก็ไม่ไม่เงียบเหงาแล้วนี่ลูกน้องมาอยู่เป็นเพื่อนเต็มเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ